เมื่อกี้เราเกริ่นไว้เรื่องคุมบังเหียนค่ายเพลงตอนนี้คือมาช่วย
คุมบังเหียน
คุณบังเหียนแว้น
ช่วยอันนั้นอันนั้นมันเว้นเออนะคะว่ามาช่วยค่ายเพลงพี่พี่เสกใช่ไหมคะทำหน้าที่อะไรคะพี่
<laughs> ครับ ทำหน้าที่เป็นเขาตั้งให้เป็น เอ็ม ดี
อืม
Mini Disc
ไม่ใช่
<laughs> กรรมการผู้จัดการครับ
<laughs> มินิดิสโอเค
Managing
เออ
Managing Director อ
Managing Director
เออ
ผมก็คิดว่าเป็นเหมือนกับหัวหน้าค่ายมากกว่า
่า อ
อ่า
เป็นคืนควบคุมทั้งหมด
ม ควบคุมควบคุมเด็กๆที่อยู่เป็นลูกมือทั้งหมด
ควบคุมเด็กๆลูกมือทั้งหมด
อ่า
แล้วก็ควบคุมแนวแนวเพลงแนวทางด้วย
พนักงาน แนวทางและคัดคัดเลือกศิลปิน
ชื่อค่ายว่า
Yes Record
อ๋อ
Yes Record นั่นเอง
Y E S S แล้วก็ Record มี
อ๋อมี S สองตัวแล้วก็ Record
S สองตัวใช่
ค่ะ
อ่านะคะตอนนี้มีศิลปินในค่ายมีใครบ้างคะพี่
yes
ก็มีพี่เสกโลโซเอง
อืม
มีพี่อ่ำอมรินทร์นิติพล
อ๋อพี่อาร์มอ่าอ่าอ่า
มีวงโอเย่ วงดนตรีชื่อโอเย่
ใครอ่ะ
วง
โอ้ย
ใหม่เลยป่ะคะอ๋อใหม่เลย
ใหม่ใหม่ ใหม่เลย วงใหม่เลย
โอ้ย
แล้วก็มีวงใหม่เลยชื่อ Kiss in Disco
อ๋อ
แสดงว่าเพลงดิสโก้
เหรอ
อ่าออกแบบอิเล็กทรอนิกส์หน่อย
อ๋อ
แล้วก็มีวงใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเซ็นเข้ามาคือวงอัลไซเมอร์
ค่ะ อ๋อแล้วนี้จะจำเนื้อเพลงได้
จำจำไม่ได้
<laughs> อัลไซเม
ไม่
จะจำโน้ต
อร์
คือ
กันได้ไหม
คือเล่นแต่ละครั้งจะไม่ซ้ำกันสักครั้งเดียว
เงื้อ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
เออเพลงอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอยากเล่นอะไรก็เล่นอ่า
อัลไซเมอร์เออ
แล้วก็
ทีนี้
แล้วก็มีค่ายลูกทุ่งด้วยสยามมิวสิก
อ่า อ๋อคือแยกไปเลยแยกจาก
ฮะ
Yes Record
ใช่
เดี๋ยวพี่ทำสองแนวอยู่อย่างนี้เลย
สองแนวแต่ผมก็เป็นคนดูเหมือนกัน
โอ
อ๋อเห
อ่าก็
้
รอ
มีพี่นิกนิรนาม
ชื่ออะไรนะชื่อค่ายอะไรนะคะ
สยามมิวสิก
สยามมิวสิก
สยามมิวสิกพี่เสกชอบคำว่าสยามมาก
ใช่ ใช่เขาชอบ
อ๋
สยามเรดิโอ
มาก <laughs> สยาม
อ
ขับจะยามอยู่ป่ะ
เรดิโอ ใช่ก็ถ้าทำแล้วเดี๋ยวจะไม่เรียกนะโอเค สยามมิวสิกมีพี่นิก
เออ
อ่า
นิรนาม
อ่า
อืม
มีพี่หนุ่มหนุ่มสกล แล้วก็
อืม
เออ
มีพี่ไอวิสุทธ์ ไอวิสุทธ์เป็นเขาเรียกว่าดนตรีแนวพื้นบ้าน
อืม อันนี้นอกคำถามนะพี่เสกทำอะไรบ้างพี่มาเยอะจังอะมือถือน้ำดื่ม
ใช่
อะไรอีกเพลงลูกทุ่งเพลง
อ่า เครื่องดื่มชูกำลัง
เครื่องดื่มชูกำลัง
อ่า
เครื่องดื่มชูกำลัง
แล้วก็มีเครื่องดื่ม
เหรอ น้ำเปล่าอีก
เออ
อ่าใช่มีหลาย
มีมือถือ
เออ
เครื่องอ่า
มีอะไรอีก
แล้วก็มี
เครื่องดื่มตัดกำลังก็มีนะมีเครื่องดื่มตั
เยอะจังอะ
<laughs> แล้วก็มี
ดกำลังเครื่องดื่มชูกำลัง
มีผลิตภัณฑ์ของผมเองที่เป็นออกเป็นโซโล่ก็มี
อ่า
ฮะ
อ๋อเหรอ
อ่า
พี่เท็ดดี้ก็ทำ
อะไรอ่ะ
product ตัวเองด้วย
product ตัวเอง
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับพี่เสกใช่ไหม
ทำอะไร
ไม่เกี่ยวพิเศษแต่ว่าอยู่
อ่า
under โลโซ
อ๋อ
อันไหน
ก็อยู่ในเครือพิเศษนี่แหละ
อ๋อก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่เครือของ
อ๋อเหรอเหรอทำอะไรทำอะไรของพี่เท็ด
เป็นผลิตภัณฑ์
เขาแหละ
ดี้ทำอะไร
เสริมสุขภาพของผู้ชาย
อือหือ
อ๋
อ๋อชื่อ
ชื่อเท็ดโด
อ เท็ดโด
ชื่อแบบว่า
เท็ดโด by เท็ดดี้
เออ ก็โอเคนะชื่อชื่อตลกดีพี่ติดหูดีมันมันจำง่ายดี
นะครับ ฮะ ครับ
เจ้าโด
โดนะก็
ฮามาก
เออเดี๋ยวมันเป็น
อ่าทีนี้กลับฮะ
เออ
อ่าให้ให้นางขายของก่อนอ่ะ
สงสัย นิดนึงให้นางขายของนิดนึงว่าไอ้ตัวนี้คือแบบเดี๋ยวนี้ผลิตภัณฑ์สำหรับท่านชายมันมีมาเยอะแยะมากมาย
ก็ก็มี
อืม
อ่า
อ่ะคือ
แตกต่างคนอื่นยังไงฮะ
เออ
ครับของผมดีกว่าสิ
มัน
อ้าวโถเอ้ยไม่ใช่สิพี่มันต้องบอก
ของผม
มันยังไงมันเป็นแบบไหนมัน
ประสิทธิภาพ
ทำให้สุขภาพดี
เป็นแบบ ใช้ใช้ดมใช้ทาใช้
ใช้เป็นเป็นแคปซูลแคปซูลสำหรับกินเข้าไปแล้วก็
ในหลอดเดียวกัน แคปซูล เขาให้ตอนกินนี่เขาให้เทยาออกนะกินในแคปซูล
ไม่ใช่ก็มีก็กินได้ทุกวันเพื่อเสริมสุขภาพที่ดี
เออ เออ
ลดเบาหวาน
เอาเหรอ
ลดอะไรพวกนี้เออ
อ๋อเหรอ
อ๋อลดอย่างนั้นได้
อ๋
ใช
ด้วย
อ
่
อ๋อไม่ใช่แต่ว่าเท
แต่ไม่ลดค่ะ
ไขมัน
นโดอย่างเดียวไม่ใช่
ไขมันนี่ลดลดไม่ค่อยลงเพราะผมกินเก่ง
อ๋อ
ไม่ไม่เขาเน้นสุขภาพไงคือมันไม่ได้ไปเอาลดความอ้วนไม่ใช่
ใช่ ใช่ใช่ไม่ใช่ลดความ
ละลายหลอดอะไรไขมันในหลอดเลือดลด
ใช่ ถูก
อ๋อมันก็
คอเลสเตอรอลอย่าง
ต้อง
เลยทำให้เลือดเลือดไหลเวียนดี
เงี้ย
ทำให้พุ่ง
อืม
มันก็เลยพุ่งปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ยอ่ะว่าไปอ่ะ
<laughs>
อ่า
ตัวตัวนี้ตัวนี้วางวางขายยัง
ใช่
เออขาย
วางขายที่ร้านของพี่เสกก็คือร้านโลโซ
ที่ไหนคะ อยู่ตรงไหนพี่
ยี่สิบสองอยู่ที่สุขาภิบาลห้า
เออ
สุขาภิบาลห้าอ๋อวางอยู่ตรงนั้นอ้าวแล้วขายออนไลน์ด้วยไหมพี่ออนไลน์
ซอยวัชรพล
เฟซบุ๊ก อะไรอย่างงี้หาเจอที่ไหนออนไลน์
มีมีก็เข้าก็เข้าไปในในเฟซของโลโซเอนเตอร์เทนเมนต์
อ๋อก็หาซื้อได้ตรงนั้นนะคะอ่า
อ๋อเข้าไปดูได้เทดโดเทดโด
เทดโด
มีโปรโมชั่นพิเศษอะไรไหมพี่
ก็
สำหรับสดสอดแซ่บ
ส่งเข้ามาเลย
ส่งเข้ามาเลยฟรีทุกคนค่ะ <laughs> แจก
<laughs> ส่งเข้ามาถามก่อนเดี๋ยวจะมี sample ให้
อ่านี่
เออ เสียดายอันนี้แบบเราไม่ได้รายการขายของเราเลยไม่ได้เอาผลิต่ภัณฑ์มาโชว์
ใช
โชว์
อืม
แต่เมื่อกี้นี้แอบไปดูกันแล้วที่ห้องแต่งตัวข้าง
ไม่ได้ ใช่
ขำดี
หลังเนี้ยของเขาดีจริงๆ
เออ
นี่ว่าจะควักออกมาตอนนี้ด้วย
กินเข้าไปแล้วเหรอ เออเฮ้ยค
ไม่ใช่
<laughs>
วักอะไรพี่
อย่า ห้ามควักมาโชว์ในรายการไม่ได้
อ้าว
อ่า
อ้าว
อ่ะ
นี่
กลับเข้าไปใครอยากรู้จักเทดโดเข้าไปดูในเว็บไซต์เดี๋ยว
อ่า
อืม
ท้ายรายการจะขึ้นให้นะตอนนี้เมื่อกี้นี้คุย
ใช่
กลับมาที่ค่ายเนาะอืม
ค้างค่ายสยามเลยนะคะสยามมิ
สยามมิวสิก
สยามมิวสิก
วสิก
ครับ
อ่ะทำลูกทุ่งด้วย
ครับ
อืม
พี่เท็ดดี้เคยทำลูกทุ่งมาก่อนไหม
ก็เคยทำตอนที่ผมเป็น consult ให้กับทาง Media of Media
อืมเคยอยู่มีเดียด้วย
อ๋อจริงป่ะ
ใช่ก็คือ
ลายไทยเหรอพี่
ใช่เคยทำแจ็คธนพล
อ๋อ
เคยทำจิ้งหรีดขาววงเทวัน
อ๋อลายไทย
โอ้
อะไรพวกนี้เคย
อืม
เคยจับลูกทุ่งมาเหมือนกัน
อื
อ๋อถึงว่า
ม
ช่วงนั้นถึงออกมาแล้วเป็นแนวโมเดิร์น
ใช่
อื
อ๋อเพราะคนนี้
ได้มีความ
ม
นี่เองนะคะ
มีความเป็นทันสมัยขึ้น
อ่ะทีนี้พอมาอยู่ในสังกัดเสกโลโซแล้วนะคะเป็น Yes Record อ่ะ
ครับ
ค่ะ
นโยบายในการเลือกศิลปินเนี่ยต่างจากตอนที่อยู่แกรมมี่ไหมพี่
ไม่ต่างไม่ต่างคือเราเน้นที่คุณภาพ
อือฮึ
อืม
แต่จะเน้น คุณภาพมากขึ้นเพราะว่าต้องการให้ศิลปินแต่งเพลงเอง
เหรอ อ๋อ
แต่งเพลงเองเขียนเนื้อร้องทำนองเอง
ค่ะ
อืม
อัดดนตรีเอง
เพราะว่า
ก็เลือกคนที่เป็นศิลปินจริงๆอ่ะไม่ได้เลือกแต่
ใช่ใช่
เออ
หน้าตา
สมัย
ไม่ใช่เขาประหยัดเหรอเธอ
ประหยัดด้วยแล้วก็
ประหยัด
อันนี้ต้องถามเขาแล้วล่ะค่ะ
แล้ว แล้วก็สมัยก่อนเนี่ยเรายังมีโปรดิวเซอร์ทำให้
อ่า
เออ
เรายังมีคน
ใช่
ก็ต้องก็ต้องจ้างโปรดิวเซอร์จ้างคนเขียน
เขียนเนื้อให้
อืม
เนื้อจ้าง อันนี้ถ้ารับศิลปินที่ทำเองได้ จบทีเดียว
ใช่ก็เข้ามาเลย
อืมแล้วมันก็เป็นแนวของเขาด้วย
จบทีเดียว
แล้วก็ต้องเล่นสดได้ดีด้วย
โอ้โหคือจะขายโชว์ไง
อ๋อเหรอ
ร้องสดก็ต้องดี
สมัยนี้มันขายซีดีอะไรไม่ค่อยได้แล้วต้องขายโชว์
ขายไม่ได้ใช่
แสดงว่าศิลปินที่จะมาอยู่ค่าย Yes Record นี้จะต้องเป็นศิลปินคุณภาพตัวจริง
อืม อืม
คุณภาพตัวจริง
ต้องเป็นตัวจริง
อ๋อต้องออดิชั่นด้วยต้อง
อ่า
แล้วก็คือวิวใน
หนัก
YouTube ต้องเยอะด้วย
อ๋อเหรออ๋อต้องมีผลงานมาแล้วด้วยเหรอ
ถ้า
ใช่
คือ ศิลปินสมัยนี้ไม่จำเป็นจะต้องมีค่ายมาก่อนก็
อ่า
ถูก
คือปล่อย YouTube แล้วก็มีชื่อเสียงขึ้นมาเองได้เลย
ใช่ คือคุณต้องควรทำอะไรแบบนั้นต้องมีผลงานบ้างฝากฝากไว้
ก็ควร ใช่ควรจะไปขวนขวายอะไรมาบ้างอือฮึ
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่ปั้น
ควร
<laughs>
น้ำ
ควร
ไม่ใช่มาเออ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 
ขึ้นมาเลยใช่ไหมเหนื่อยนี่
คือ
เออเออ
ศิลปินสมัยนี้จะได้เปรียบศิลปินสมัยก่อน
ถูก
สมัยก่อนนี่กว่าจะเสนอ demo กว่าจะเข้าห้องอัดกว่าจะผ่านบอร์ดกว่าจะอะไรเนี่ย
ยากมา
โอ้ยไม่รู้จะได้เป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก ถูก
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เหรอ
ยาก
เป็นศิลปินมีความสามารถโพสต์ YouTube เลย
ถูกฉันก็อัดของฉันเองลงของฉันเองทำไม
ฉันก็อัดของฉันฉันก็โพสต์แล้วก็ดันมีคนมาดูเยอะก็
ใช่ไหม เอออ๋อก็
อืม
ก็ดันตกใจดังขึ้นมา
สำเร็จไป ดันตัวเองได้
ตกใจ
ออกเราก็เลยต้องการยอดอันนี้อ่า
ตกใจดัง
เออ
ถือว่าทันสมัยนะร่วม
แปลว่า
อืม
สมัย
ทุกคนก็ต้องทำโปรไฟล์ของตัวเองมาก่อน
ใช่
ก่อนที่จะเดินเข้ามาสมัคร
นิดนึง
ควรจะมีเพลงของตัวเองเรียบร้อยแล้วที่พร้อมที่จะ
ก็นิดนึงเนาะ
launch ได้เลย
อันนี้คือใครก็ได้แล้วก็เข้ามาเลยใช่ไหมไม่ต้องผ่านการแนะนำหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใครก็ได้ ถ้าผ่านการแนะนำได้ก็ดีแต่ไม่
เนาะ
<laughs>
ผ่านการแนะนำได้ก็
ก็แค่สร้างโปรไฟล์มา
อยู่ๆมาจู่โจมเลยก็มี
อืม
มาเลยถ้ามั่นใจมาเลยออดิชั่นได้
มา ใช่ มาจู่โจมเข้า เฟซบุ๊ค ผมเนี่ยเยอะแยะเลยเต็
อ๋อเหรอ
จริงป่ะ
มไปหมดเลย
ฝากเลยได้ไหมพี่มาแบบฝา
เหรอ
ใช่
กร้านฝากร้าน
โทษฝากร้าน
ผมมี ผมมีขึ้น
ครีมเกาหลีหน้าเด้ง
<laughs> ฝากร้านนิดนึง
ผมมีขึ้นตัวหนังสือให้ดูได้นะฮะ
อ่า
เพจอะไรพี่เพจอะไรของพี่คะ
เดี๋ยวจะ ก็มีเพจ Teddy Eiffel
อ่
ค่ะ
นะฮะจะเป็นภาษาอังกฤษนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะสะกดให้ดู
า ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีเพจ
อ่ะนี่ Teddy
Yes Record
อ่าอันนี้เพจ
Eiffel นะคะเพจนี้นะหนึ่งละนะคะ
Teddy Eiffel แล้วก็อีกอันหนึ่งอะไรนะ
อ่า แล้วก็ Yes Record
Yes Record Yes S สองตัวอย่าขึ้นผิด
ค่ะ อ่า
Yes Record
Y E W S นะคะ
นะฮะ
Yes Record นะเดี๋ยวสิใจเย็
ไหนอ่ะ อ้าว
<laughs> มาเมื่อไหร่โทรไปบอกด้วย
นๆ
เออโอเคได้ได้ได้ก่อนจบรายการแน่นอน
<laughs> เออก็เข้าไป
เออ
อ่า
ได้ทั้งสองเพจนี้คือเข้าไปพูดคุยได้ฝากงานได้
มาฝากงานซึ่งก็มีมาฝากเต็มไปหมดเลยทุกวันนี้
อ
เหรอืคะ
ม
คือ ตั้งแต่ยุคสมัยไหนก็แล้วแต่
ค่ะ
ไม่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงเลยก็คือคนที่มีความฝันเยอะ
อ่า
คน
อืม
แน่นอน
ที่มีความสามารถเยอะ
อืม
ที่อยากจะเป็นศิลปิน
ใช่
ค่ะ
อืม
แม้ว่าศิลปินสมัยนี้จะไม่ได้หาสตุ้งสตังค์ได้มากเหมือนสมัยก่อน
ใช
เออจริง่นะ
ถูก
คือศิลปินเดี๋ยวนี้ไส้แห้งของจริงนะ
สมัยก่อนเนี่ย ของจริง <laughs> ก็คือไปเล่นกลางคืนก็ได้ไม่กี่ตังค์อะไรเงี้
<laughs> อ่า
อืม
ยกว่าจะสร้างชื่อเสียงอะไรมัน
อืม
มันออกได้ง่ายจริงแต่ว่ามันสร้างชื่อเสียงยากกว่าเดิม
ค่ะ
อืมอืมแล้วตอนนี้แนวอ่าพูดกลับมาถึงตัวพี่เองตอนนี้ที่ออกทำงานเพลงกับ
อ๋อ
ครับ
โลโซเองเนี่ย
ฮะ
มันเป็นแนวเพลงแบบไหนแล้วผลงานตอนนี้มีอะไรบ้างคะ
มีผลงานเนี่ยผมก็
ไหน
ตอนนี้ก็มีออกมาหลายชุดนะครับก็มีอันนี้ชุดชุดใหม่ล่าสุดเป็นสตูดิโอสตูดิโอ
นี่เหรอเสกโลโซ
ค่ะ
part two เหรอคือคืออะไรเอ่ยอัน
สตูดิโออัลบั้ม
อ๋อ
นี้มี
คืออัลบั้มชุดใหม่
สตูดิโออัลบั้ม
โสดตอนสี่สิบ
อ่า
พี่เสกแต่งเองใช่ไหมเนี่ย
แต่งเองหมดเลยครับคุณเสก
โห
คืออธิบาย
แต่งเอง
แท็กซี่
อธิบายนิดนึงคำว่าสตูดิโออัลบั้มมันคืออะไรคะพี่
เธอเคยเป็นที่หนึ่ง แม้เราต้องจากกัน
สตูดิโออัลบั้มก็คือ
นี่มันดูถึงเมียป่ะเนี่ย
<laughs> เมียเก่า
อย่าอย่าอย่าไปเหวี่ยง
เออ
อ่าอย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 ่า
อย่าไปเหวี่ยงอย่าไปเหวี่ยง
เคลียร์เคลียร์
เดี๋ยว
อย่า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 
ไม่อย่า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 
อ่ะอ่ะอ่ะสตูดิโออัลบั้มค่ะคุณผู้ชม
อ่าก็คือ ก็คือ อัลบั้มใหม่เพลงใหม่
อ่ะ
ที่อัดเข้าห้องอัดใหม่
เฮ้ยเพลงนี้เราเคยฟังแม้เราต้องจากกันเนี่ย
แม่
หากเราต้องจากกัน
ไม่ใช่
พี่เบิร์ดแล้ว
ก็มันจะตลกเวลาถ้าหนูไม่เล่น่มุกอ่ะ
แม อ่า
เฮ้ยอ่ะอันนี้เขาบอกแล้วว่าเป็นเพลงใหม่ทั้งหมดเหรอพี่
ไม่อันนี้ ต่างกันยังไงรู้ไหมอันนึงมีภาพอันนึงไม่มีภาพ
อ่ะ
อันนึงเป็นเสียงอันนึงเป็นคาราโอเกะ
อ๋อ
แปลว่าอะไรวะ
ก็มีคารา
ก็ซีดีกับ วี ซี ดี
วี
อ๋ออยู่
คาราโอเกะ
ดี
ในนี้
ไง
วีดี
อยู่ในนี้เดียวกัน
ดี วี ดี มี ดีวีดีสามารถ
เออ ดีวี ด
sing along
ี
อ๋
ได้ร้องเพลงตามได้
เออเออเออ
อ
นะครับอันนี้ก็คือ
เออ
เสกโลโซ Live in Thailand อันนี้เป็นอัลบั้มแสดงสด
อืม
อ๋อแ
แสดงสด
นะคะ
สดงที่ไหนคะอันนี้
แสดงที่อุดรธานี
ค่ะ
อันนี้อุดรอ๋อมีพี่ด้วยยืนอยู่นี่
มียืนอ้วนอยู่ตรง
เออ
นี่เออ
นั้น
แล้วก็อันนี้ล่ะคะ
ยอมรับอีกต่างหาก
เออ อ่ะ อันนี้แหละอันนี้
อันนี้เป็นเอ็ม พี สาม รวมฮิตชุดล่าสุดที่เราออกมา
เออ
Never die
Rock Never Die นะ ครับ
die never die
เออ
ตอนนี้ขายดีมากๆ
เหรอโอ
ใช่
นี่นี่หนูอันอันนี้ฮามากชื่อเพลงเดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่
้ อ่ะ
โสดตอนสี่สิบดูแบบปลงแท็กซี่บกแท็กซี่กันนะเออ
อ่า บอกแท็กซี่มีท่า
เออ
เธอเคยเป็นที่หนึ่งอันนี้พูดถึงเมียเก่านะ
แท็กซี่ อ่า
อ่า
อ่าฮะ
แม้แล้วต้องจากกันอ่ะเลิกกันแล้วนะ
อ่า
เออ
ยอดดวงใจดวงน้อยของพ่อลูก
ลูก
เออ
แน่นอน
ลูกอ่า
เออเออ
อย่าถอยแม้แต่ก้าวเดียวลุกขึ้นมาให้กำลังใจตัวเอง
อ่า
เออ ต้องสู้
อ่า
แอดคาราบาวอยู่นึกถึงฮีโร่
ต้องสู้
อ่า
เออ
สักพักออกจากชีวิตฉันไปเสียที <laughs> เลิกเขียนเฟซบุ๊กได้แล้ว
เอ้ยโอ้โห
เฮ้ย นี่มันเพลงมาจากชีวิตเลยนี่
อ่าอ่า
เออ
ยังไงอีก
เนี่ย
ต่อไหม
แมนอยู่ตลอดไปอันนี้ไม่เข้าใจแล้ว
อยู่ตลอดไปคือตัวเขาจะอยู่ตลอดไป
<laughs> คือแบบ ตัวเขาอยู่ตลอด never die ไง never
อ๋อ เออ never die
Never die Rock Never
die
โอเคโอเค
die
เออลอง never die
อยู่ตลอดไป
โอเค
พี่เสกนี่ฮานะ
เออ อันนี้ก็คือสตูดิโออัลบั้มชุดใหม่ล่าสุด
อ่า
แล้วปีหน้าจะเป็นวาระครบรอบ
เออ
ยี่สิบ ปีวงโลโซ
โอ้ยี่สิบ
เราจะมี
เฮ้ย อยู่มายี่สิบปีแล้วเห
ปีแล้วเหรอ
ใช่เราจะมีสตู
รอ
นานมาก
ดิโออัลบั้มชุดใหม่ล่าสุดออกอีก
อ๋อ
โอ้โห
ปีหน้า
อ๋อเหรอโอ้โหเยอะมาก
อืม
นี้ก็เป็นพี่พี่อยู่ตั้งแต่อันนี้แล้ว
อยู่ตลอดแหละ
อยู่มาตลอด
ผมอยู่มาตลอดห้าปีที่
อยู่มาตลอด
อื
ผ่านมา
อ๋อ
นะฮะผมก็อยู่ในเนี้ยเล่นอยู่ในเนี้ยใน
มโอเค
วี ซี ดี ก็จะเห็น
อันนี้เอามาแจกใช่ไหมคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณ
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็เหล่าอัลบั้มเหล่านี้
ใช่ใช่ ครับ
อืม
นะคะ พี่เท็ดดี้ก็เป็นคนที่
ผมเป็นคนรวบรวมเป็นคนจัดการ
รวบรวม
อืม
อ๋อ
ก็คือเราจะมีรวมฮิต back catalog อะไรพวกนี้ผมจะเป็นคน รวมฮิตกับแกรมมี่
ค่ะ
ผมก็จะเข้าไปประชุมกับเขา
อืม
อืม
ผมจะรวมเพลงฮิตชุดนี้นะปีนี้ผมจะวางแผนอย่างนี้ปีนี้จะออกอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อื มนะ
ก็คือ back catalog นี่เป็นรายได้ที่ดีของของโลโซ
ค่ะ
Back Catalog คืออะไรพี่
back catalog ก็คือรวมฮิตเพลงเก่าๆอืมี่
อ๋อ อุ้ยใช่ใช่ใช่พ เสกเขามีอะไรเยอะแยะมากมายเพลงเยอะเอือ
มีเพลงเยอะมาก อ ม
ไปโหลดเข้าไปดึงเพลง
แล้วก็แล้วก็จับมารวมทุกปี
มากมายนี่ อันนี้วางขายอยู่ใช่ไหมคะพี่
วางขายอยู่ทุกร้าน
ทุกแผงทุกที่จะมีที่วางเลย
ซีดี
เออ
ใช
อ่ะเออ
อ่ะสามเซต
่
เอ้ยแต่นี่ยังเรายังเห็นว่ามันจะเป็น
นะสามเซต
เอ็ม จี เอ จัดจำหน่ายอยู่ใช่ไหมเออ
ใช่ฮะแกรมมี่ครับให้แกรม
อ่า
ก็ยังจะเป็นแก
มี่
นี่วาง
รมมี่อยู่นั่นเอง
จัดจำหน่าย
ค่ะ
แต่ว่าค่ายเพลงคือของ
อืม
Yes Record
อ่า
อ๋อ อุ้ย
อ้อโอ้โห
เออ
<laughs>
โอ้ยโอ้ย
ขอโทษค่ะ
มือไม้สั่นมือไม้สั่น <laughs> อัลบั้มเขาร้อนจริงๆ
มือไม้สั่นเหรอโอ้
เออ
ร้อนรุ่ม
ฮอตฮอตฮอตนะ
ร้องได้ว่าได้นี
อ่า
อ่ะ
่
แล้วตอนนี้เนี่ยแผนการที่พี่เท็ดดี้วางไว้ในตลาดเพลงสำหรับค่าย
ครับ ครับ
Yes Record แล้วก็สยาม
อืม
Record เอ่อสยาม Music
สามมิวสิกอืม
อ่ะ
อืม
วางไว้ยังไงบ้างจะออกศิลปินปีละกี่เบอร์ หรือว่าจะมีงานอะไรต่อเนื่อง
ผมจะออกศิลปินตอนนี้ผมมีอยู่เกือบสิบเบอร์แล้ว ปีหน้าอาจจะรับเพิ่มอีกสักสองสามเบอร์
โอ้ เอาไหมเราสองคนไหม
<laughs> คิดดีแล้วเหรอ เป็นพิธีกรดีกว่าไหม
<laughs> เมื่อกี้เขาเพิ่งบอกอยู่ว่าศิลปินเนี่ยไม่ค่อยได้เงินเท่าไหร่
<laughs> โอ้ยไม่ค่อยได้ตังค์
อยากเป็นไง ไม่สนเรื่องเงิน
เหรอ
เออที่บ้านรวย <laughs>
อ๋อโอเค ถ้าบ้านรวยก็ไปทำได้ <laughs> ลงทุนค่าห้องอัดเอง
เออ
เอา
นะ
เออ
โทษ
คือตอนนี้นี่สิบเบอร์แล้วเหรอคะศิลปิน
เออ
เกือบสิบแล้วครับเกือบสิบ
โอ้โหโดยพี่เท็ดดี้ควบคุมดูแลทั้งหมด
อืม เตรียมแล้วเตรียมตัวปล่อยแล้ว
ใช่ก็ก็มีทีมงานของ
เออ
Yes Record หลายคนช่วยกันดู
เออ
อืม
แล้วก็มีพี่เสกเนี่ยเขาช่วยสอดส่องอีกทีหนึ่ง
เออ
อ่า
จะมีแบบโปรเจกต์รวมศิลปินแล้วเปิดตัวกันอะไรอย่างนี้ไหมคะคอนเสิร์ตใหญ่
มีมีมี มี
อืม
มีเร็วๆนี้
มี
เร็วๆนี้
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้า
อ่า
โปรดติดตาม
มาอัปเดตผลงานในอนาคตกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของพี่เสกโลโซเอง ของพี่แทดดี้เอง ของ Yes Record หรือว่าสยาม
สยามมิ
มิวสิก
มิวสิกอ่านะคะ
วสิก
เดี๋ยวรวมฮิตช่วงหน้าเลย
อ่า
ตอนนี้ขอฝากแค่คนแอบรักของหนูอนุรักษ์ไว้เพลงหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันช่วงหน้าค่ะ